ใช่
เขาเขาจะเอาสามสิบห้าผมตอบไปยี่สิบห้า
ผมก็เคยตีอย่างนี้ให้นะสามพันสองนะพี่
เดี๋ยวนะ
ใช่พี่ตี
เอาได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
พี่ตีไข่ผมตีให้พี่สามพันสองตอนไหน
สองสองสามวันที่แล้วมั้ง
ไม่ใช่มันมันยังไงมันก็ตีสามพันสองไม่ได้อยู่ดีไม่มีเป็นไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วอันเนี้ย
เหรอ อืม
ถ้าทั่วไปผมตีให้สักยี่แปดแบบเนี้ย
ยี่แปดเลยเหรอ
ใช่งั้นพี่เก็บไว้ก่อนดีกว่าพามันขายไม่เกินหรอกสามสิบตอนนี้
เอาได้เต็มที่เท่าไหร่
ก็ยี่แปดไงพี่
สองพันแปด
ถ้าไม่ขายเก็บไว้ก่อนเลยพี่ไม่ต้องดึงพระผมไม่ต้องดึงผมเอาตัวเลขใส่เลยถ้าได้ก็ได้ไม่ได้พี่เอากลับได้เลย ไม่มีหรอกผมตีให้ใครสามพันสองเป็นไปไม่ได้
เต็มที่เท่าไหร่สองพันแปด
ใช่เขาพาขายอยู่สามพันผมตีสามพันสองมันก็ผิดแล้ว ที่พูดอย่างเงี้ยเนี่ยผมกำลังมองว่าผมไปตีพี่ตอนไหน
เราฟังผิดแล้วมั้ง
ไม่ใช่จริงๆผมกำลังคิดเนี่ยว่าผมตีพี่ตอนไหนผมไม่เคยตีพระอย่างนี้พระแบบนี้ผมตีให้นะเต็มที่เลยนะ
โอ้ฟัง
ตีแพงสุดก็คือยี่แปด อืม
ฟังผิดอะไรนั่นแหละ
ถ้าถ้าเกิดตีสามสิบสองคงไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่ใช่ผมแน่ เพราะพระพวกนี้ผมคงไม่ได้คิดไปว่าพระมันอยู่ขายอยู่สามสิบไปตีสามสิบสองมันเป็นไปไม่ได้หรอ
อ๋อไหนๆมาแล้ว
คืออะไร
ไม่มีอะไรครับ
คืออะไรของมึงพี่มีสองร้อยไหม คืออะไรงง
ไม่มีอะไรพี่
มาถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่าย ถุงรูปอะไรไม่ได้ถ่าย
เราฟังอะไรฟังผิด
ได้ได้เพราะว่าไม่มีเป็นไปไม่ได้พระเนี่ยขายได้สามพันเต็มที่แล้วผมเนี่ยซื้อระยะถ้าเป็นเด็กๆจะซื้ออยู่แค่ยี่ห้ายี่หกคนนั้นแหละแต่ถ้าผมผมซื้ออยู่ประมาณนี้แหละยี่แปดเบียดให้อีกสองร้อย
ก็ลองมาไม่ได้ถ่าย
พวกนี้กำไรน้อยไม่มีกำไรเยอะหรอก ก็ยังงงอยู่ว่าถ้าสามสิบสองเป็นไปไม่ได้เพราะพระมันขายอยู่สามสิบ ถ้าพี่ให้ใครมาซื้อผมอะไรผมขายอยู่สามสิบฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต